แล้วก็คนที่เขียนการ์ตูนโดราเอมอน
ที่นี่จังหวัด ชิซูโอกะครับ
ค่ะก็เป็นบ้านเกิดของเขาเหมือนกัน
มาฟังพี่ก๊องอธิบายครับ
นะคะที่นี่นะคะ ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ ค่อนข้างสมบูรณ์เอ่อทรัพยากรก็อุดมสมบูรณ์ตะกี้เราไปเก็บสตรอเบอรี่ก็อร่อยนะคะ เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ ค่ะ อ๋อ แผ่นดินไหว เคยค่ะ จริงๆแล้วประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันอยู่ในวงแหวนแห่งไฟนะคะ รอบๆเขตมหาสมุทรแปซิฟิกทั้งหมดนะคะ คือวงแหวนแห่งไฟข้างล่างเนี่ยพื้นดินมันยังมีการแตกมันแยกตัวอยู่ แล้วก็มันยังไม่ปกติ มันยังมีความเคลื่อนไหวข้างล่างอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยเอ่อภูเขาไฟก็เยอะนะคะ แล้วก็ในมหาสมุทรจะมีรอยเลื่อนสองแผ่น ที่เมื่อเร็วๆนี้มันยุบตัวลงอ่ะแล้วก็เกิดสึนามิอันนั้นนะคะนั่นแหละ เอ่อแผ่นดินไหวสำหรับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเรื่องปกติจริงๆแล้วเราไม่รู้ตัวเกิดขึ้นทุกเวลา มันเกิดขึ้นตลอดเวลา จนกว่าว่ามันจะเกิดแรงๆเนี่ยเราจะรู้สึกตัว มีอยู่ครั้งหนึ่งกองยืนกองทานข้าวอยู่ ชั้นที่ยี่สิบห้าใน tokyo นะคะเอ่อแผ่นดินไหว โคมไฟที่แขวนอยู่ค่ะ มันแกว่ง ตอนแรกทุกคนจับโต๊ะเพราะว่าคิดว่าตัวเองเวียนเวียนศีรษะหน้ามืดก็เลยจับมันเวียงมันมันอย่างนี้ก่อน แต่เราก็รู้สึกว่าอืมอย่างนี้ก็ทุกคนก็จับโต๊ะกองก็นั่งมองรู้แล้วว่าแผ่นดินไหวเราก็มองสังเกตโคมไฟมันแกว่งเสร็จกองก็มองลูกค้าเรา ทุกคนก็จับโต๊ะ ทุกคนก็ตอนแรกจับโต๊ะก่อน แล้วก็สักแป๊บหนึ่งมันเริ่มไหวแรงขึ้น ทุกคนก็หันมามองไกด์เลย ตอนนั้นเป็นจุดเด่น อย่างนี้เลยกองก็ แล้วกองก็เดินไปบอกเขาว่า มองคนญี่ปุ่นไว้ ถ้าคนญี่ปุ่นวิ่งค่อยวิ่ง ถ้าเขายังไม่วิ่ง ก็อยู่เฉยๆก่อน อายเขา เดินบอกทุกโต๊ะแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนก็นั่งจับโต๊ะตัวเองไว้ เหมือนพร้อมวิ่งเนาะ คนญี่ปุ่นยังปกติถือถาดเดินเสิร์ฟทุกอย่างปกติ อ่าคนที่เขาตักข้าวเขาก็ตักปกติ ไม่เป็นไรค่ะ สักแป๊บหนึ่ง แผ่นดินไหวก็เลิก มันก็จะงนเงียนอย่างนี้หน่อย ตึกทุกตึกนะคะในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำข้างล่างเนี่ยสำรองไว้แล้วสำหรับแผ่นดินไหว เพราะฉะนั้นถ้าแผ่นดินไหวประมาณ หกเจ็ด ริกเตอร์เนี่ยเขายังอยู่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเผื่อแผ่นดินไหวนะคะมองคนญี่ปุ่นก่อน เขาทำยังไง <laughs> นะคะ ถ้าเกิด
เรียกว่าพี่ก๊องเอ่อ ไกลวิ่งคนแรกเลย แล้วลูกทัวร์ทำไงเนี่ย
พี่พูดถูกเลยกองจะบอกเลยว่าตลอดเวลาเกือบเกือบยี่สิบปีมาที่ผ่านมาที่ทำงานอยู่อย่างเงี้ยนะคะ หลักเดียวที่ยึด ถ้าคนญี่ปุ่นวิ่งฉันจะวิ่งนำหน้า ปลอดภัย <laughs> นะคะ